สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ครับวันนี้ผมจัดได้หนึ่งตู้ ตั้งใจจะเอานาฬิกามาใส่ตู้พวกนี้ พอดีตู้เนี่ย เพื่อนที่อู่ทองบริจาคมาให้ครับ เขา ทำให้ฟรี เป็น เพื่อนที่อู่ทอง ผมก็เกรงใจเขามากเลยเขาใจดีมากเนี่ยทำมาให้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเนี่ย เยอะครับเนี่ยแต่ผมยังไม่มีเวลาเอานาฬิกามาเรียง ก็ เดี๋ยวจะเรียงให้หมดตอนนี้สั่งขาตั้งนาฬิกามาละก็รอให้เขามาส่ง เสร็จแล้วเดี๋ยวจะ จะถ่ายทอดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ตู้มดครับ นี่ ก็ดูสิครับว่า อ่ะ ก็ข้างบนก็เป็น นี่ครับสไลด์รูไม่ค่อยสวยหรอก สไลด์สไลด์รูมีอยู่สามตัว ลงมาก็เป็นเนี่ย ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ นะครับ ก็ เจ้า มดดำในตำนาน นี่ ก็มดแดง นี่ก็เป็นตัวแรก โคโนกราฟ ส่วนก็ แถวสุดท้ายก็เป็น มดดำพร้อมกล่อง แล้วก็ นี่เป็น โคโนกราฟตัวแรก นี่มาพร้อมกล่องแล้วก็เป็นสปอร์ตครับ เป็นสปอร์ตไฟห้านะครับ นี่ สปอร์ตเมติก สามแถวและนี่ก็สองแถว เสร็จแล้วหนึ่งตู้ เดี๋ยวจะค่อยๆ ตกแต่ง มัน ปัญหาคือ ขาตั้ง แบบนี้ นี่ครับ มันมันสามารถจะปรับ ได้หลายมิติ นี่คือถ้าจะถ้าจะอยู่ในตู้แบบนี้ เพราะว่า แถวล่างต้องเงยหน้า ใช่ไหมครับ ส่วนในระดับสายตามันจะต้องอยู่ในแนวแนวที่ปะทะกับ สิ่งที่เรามองเห็นแบบตรงๆ ส่วนข้างบนก็ต้องคว่ำลงนิดหนึ่งแถวบนนี้ มันก็เลยต้องใช้ตัวนี้ผมก็เลยต้องสั่ง สั่งมาอีกสองร้อยอัน มันน่าจะ หายากแล้วเลยรุ่นนี้ มันปรับได้ เนี่ย สูง สูงต่ำได้สองระดับ แล้วก็หงายหงายหน้าหงายหลังเนี่ยหมายถึงว่าเงยนะครับเนี่ย ได้สี่ นี่ครับ นี่ครับสี่สเต็ป แล้วก็หมุน หมุนได้ สามร้อยแปดสิบองศา มัน มันไม่ค่อยแข็งแรงนะเพราะว่า มันมันบาง แต่ว่าเราก็ใช้ตั้งไว้เฉยๆ มันไม่มี แบบอื่น ที่สามารถจะทำได้แบบนี้ไง ถ้าถ้าเราโชว์ตู้ในระดับนี้นะมันระดับสายตาที่มันไม่ได้อยู่ในแนวมันไม่ได้อยู่แถวเดียวไงมันคือมันมีหลายแถว ก็เลยต้องใช้แบบนี้นะครับ พอดีเนี่ยผมก็จัดใหม่นะไง ทำ หน้าใหม่ ทำ เคาน์เตอร์ไม้เก่า ไม้ก็ เป็นร้อยปีแล้ว ไม้พวกนี้ ผมก็ชอบไง ก็นี้เป็นส่วนหนึ่งของสะพานสายมรณะ ที่เมืองกาญ ผมไม่ได้ตัดเลยนะมันไปเอามาก็เอามาตั้งตั้งตั้งดู ยึดน็อต มันก็ใช้ได้มันเป็นส่วนหนึ่งของ ของประวัติศาสตร์เมืองกาญ นี่ครับ เอาละครับก็เดี๋ยวให้ดูส่วนอื่นแต่ว่ายังไม่ไม่เสร็จก็เดี๋ยวเอาไว้วันหลังนะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ